เมื่อเวลา 14 นาฬิกาวานนี้ค่ะนายสยามสิริมงคลผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี เดินทางไปยังสถานที่ขุดค้นโบราณวัตถุเบื้องต้น ของสำนักศิลปากรที่ 8 ขอนแก่น บริเวณพื้นที่เตรียมสร้างปั๊มน้ำมันและอู่ซ่อมรถริมถนนทางหลวงหมายเลข 2022 ดอนจี่หมู่ 7 บ้านท่าเสียวตำบลสร้างคอมอำเภอสร้างคอมจังหวัดอุดรธานี ได้พบกับนายดุสิตทุมมากรผู้อำนวยการกลุ่มงานโบราณคดีสำนักงานศิลปากรที่ 8 ขอนแก่น หัวหน้าคณะทีมขุดค้นนำตรวจสภาพพื้นที่จากหลักฐานทางโบราณคดีที่พบ สันนิษฐานว่าที่นี่คือชุมชนโบราณอยู่บนเนินดินใกล้กับลำห้วยบ่อ ลำน้ำสาขาของลำห้วยหลวงที่จะไหลไปบรรจบแม่น้ำโขง และยังอยู่ใกล้กับบ่อเกลือโบราณ เป็นพื้นที่เหมาะจะปักหลักเป็นชุมชน หลักฐานค่ะพบมีตั้งแต่ยุคหินเก่าเป็นหินกรวดจากแม่น้ำโขง เมื่อทุบให้แตกจะเกิดเป็นคมและดัดแปลงเป็นอาวุธ น่าจะนำมาใช้ล่าสัตว์ จากนั้นมาเป็นยุคหินใหม่ จากการใช้หินกรวดธรรมดา ก็มาใช้หินอื่นๆทำรูปทรงเป็นอาวุธและเครื่องประดับต่างๆ ต่อมาเป็นกระดูกมนุษย์ที่ถูกฝังแบบมีพิธีกรรม กระดูกสัตว์ขนาดใหญ่ และมาถึงหม้อดินเผายุคเดียวกับบ้านเชียงตอนต้น โดยยังไม่พบเหล็กหรือสำริดด้านผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีเปิดเผยว่า หลังได้รับรายงานว่าพบโบราณวัตถุในพื้นที่อำเภอสร้างคอม ได้มอบหมายให้นายอำเภอทำความเข้าใจกับเจ้าของที่ดิน จุดที่ขุดค้นพบและที่ดินบริเวณใกล้เคียง ในเรื่องการใช้ประโยชน์ในที่ดิน ว่าควรจะได้รับคำปรึกษาจากกรมศิลปากรก่อน ซึ่งได้รับความร่วมมือจากเจ้าของที่ดินเป็นอย่างดี ส่วนพี่น้องประชาชน ส่วนอื่นที่เกี่ยวข้องกับพื้นที่ให้ระมัดระวังการเข้ามาในจุดนี้ต้องได้รับอนุญาตจากเจ้าของพื้นที่ และทางอำเภอสร้างคอมเพื่อที่จะได้รักษาเอาไว้ค่ะ